วัสดีค่ะเพื่อนๆยุพลีจะมาล้างข้อมูลการ ท่องเว็บนะคะ เข้าไป Google Chrome นะคะเพื่อนๆเข้าไปตรงนี้นะคะ บางทีมันก็จะมีจุดสามจุดแล้วก็ปุ่มกดตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ไปประวัติการเข้าชมนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ล้างข้อมูลการท่องเว็บเราก็กดตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่า เจ็ดวันที่แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ มันจะมีบอกไว้ค่ะว่าเรา จะล้างชั่วโมงที่แล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงที่แล้วสี่สัปดาห์ที่แล้ว เราสมมุติว่าเราล้างสี่สัปดาห์ที่แล้ว หรือเราจะล้าง ไอ้ตั้งแต่ต้นเราล้าง สมมุติว่าเราล้างสี่สัปดาห์ที่แล้วมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ดูด้วยนะคะว่าประวัติเรียกดูเราก็ติ๊กถูกนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๊กถูกไว้นะคะแต่ว่าพวกรหัสพวกอะไรเราไม่ต้องติ๊กถูกนะคะ เราก็กดล้างข้อมูลตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้อมูลอะไรเรา สมมติว่าเรามีรหัสมีอะไรเราไม่ต้องเราก็กดออกได้นะคะ กดออกได้อันนึงนะคะ กดออกคือตรงกดออกนี้จะไม่ล้างนะคะ นี่เราก็ล้างนี่นะคะ คือล้างสี่สัปดาห์ที่แล้ว เนี่ยค่ะตรง เนี่ยค่ะ ก็ออกแล้วนะคะ คือว่าเราที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราล้างไม่หมดนะคะเราถ้าเราล้างตั้งแต่ต้นมันจะออกหมดนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะว่า เราจะล้างอันไหนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ